สวัสดีครับ Talk About Clay EP นี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องการปั้นหัวเนาะ ปั้นหัว ปั้นหน้า พวกหูตาจมูกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยว่า เป็นเทคนิคเบื้องต้นละกัน เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยเก่งอะเนาะต้องฝึกเยอะเลย คิดซะว่าเป็นเทคนิคของผมละกัน เผื่อใครสามารถแบบเอาไปต่อยอดอะไรได้เนาะหรือว่าใครที่แบบ มีเทคนิคหรือ อยากแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ส่วนหัวเนี่ย ยิ่งเล็กอ่ะ จะยิ่งยาก อันนี้สำหรับตัวผมเนาะเพราะว่านิ้วผมค่อนข้างจะใหญ่อะไรเงี้ยเวลาปั้นอะไรเล็กๆเนี่ยจะค่อนข้างยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดินเบาอ่ะ เขาจะแห้งไว ฉะนั้นจะมานั่งแบบ ค่อยๆเติม ค่อยๆแต่งอย่างเงี้ย จะไม่ทันดิน ฉะนั้น ที่ต้องมีเลยคือความแม่น แล้วก็ความไว คือต้องพยายาม ปั้นให้เข้ารูปให้เร็วที่สุด อย่างที่เคยบอกเลยนะครับ ก็คือเริ่มจากการหารูปหน้า มุมต่างๆ ให้ได้เยอะที่สุด อย่างน้อยๆอ่ะต้องมีเลยที่ต้องมีเลยก็คือหน้าด้านตรงด้านข้าง ถ้ามี 45 มีบนมีล่างนี้ก็จะยิ่งดี เพราะว่าเวลาปั้นเนี่ยครับ ผมจะเทียบตลอดเวลา เทียบหน้าตรงเทียบหมายถึงเทียบกับต้นแบบนะฮะ เอาหน้าตรงเทียบ หันข้างเทียบ ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้ว่าไม่เพี้ยนมาก โอเค เริ่มเลยก็คือ1เลย เราก็จะทำโครงสร้างเบื้องต้นกันก่อน โครงสร้างเบื้องต้นก็ส่วนใหญ่ผมใช้โฟมเนาะ ใช้โฟมในการแต่งโฟม ให้ได้ทรงที่คล้ายๆกับรูปต้นแบบ พอได้โฟมคล้ายๆรูปต้นแบบแล้วก็ เอาดินมาหุ้มอีกทีหนึ่งทีนี้ ทรงรูปต้นแบบเป็นยังไงก็คือก็ต้องดูตัวต้นแบบครับว่าเขาเป็นคนหน้ายาว หน้ากลม หน้ารูปไข่ หน้าสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับผมก็จะปั้นต้นแบบ ปั้นโครงสร้างเบื้องต้น ให้รูปทรงเดียวกับต้นแบบ แต่ให้เล็กกว่าขนาดต้นแบบนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเติม หน้าผากเติมโหนกแก้มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อ ปั้นโครงสร้างเบื้องต้นแล้ว เราก็รอให้เขาแห้ง อันนี้อาจจะต้องรอให้แห้งสนิทนิดนึงเนาะ พอเขาแห้งสนิทนิดนึงละเราก็มาตีเส้น ผมจะตีเส้นแนวตั้งกับแนวนอน แนวตั้งผมก็จะแบ่งเส้นไกด์เอาไว้1เซนอย่างเช่น ตีแนวตั้งเสร็จผมจะวัด1เซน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 ลงมาตั้งแต่หน้าผากจนไปถึงคาง แล้วก็ตีแนวนอน แนวนอนเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตีแนวเดียวกับตา แล้วผมก็จะ ตีเส้น จากซ้ายไปขวาทีละ1เซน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  ทีเนี้ยหน้าเราก็จะได้เส้นกริดคร่าวๆแล้ว ถามว่าเส้นกริดเนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็คือ เอาไว้ให้เรารู้ตำแหน่งตา จมูก ปากอะไรเงี้ยฮะ จากโครงสร้างโดยรวม อย่างเช่นตากว้าง2เซน ห่างจาก หน้าผาก3เซนเราก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งตาจะอยู่ตรงไหนจมูกยาวกี่เซน ปากกว้างกี่เซนห่างกับปลายจมูกกี่เซนอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถสเก็ตคร่าวๆบนโครงสร้างเราได้ละ ทีนี้เราก็จะมาสเก็ตบนโครงสร้าง เหตุผลของการสเก็ตก็คือเพื่อให้ตำแหน่งมันจะแม่น ตำแหน่งและขนาดมันจะแม่นยำมากขึ้น เมื่อปั้นโครงสร้างเบื้องต้นเสร็จแล้วสเก็ตตำแหน่งหูตาจมูกปากบนโครงสร้างเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมาเริ่มปั้นกัน ส่วนใหญ่การเริ่มปั้น ส่วนต่างๆบนหน้าเนาะสำหรับผมมันไม่มีกฎตายตัวว่าเฮ้ยต้องเริ่มที่อะไรก่อนต้องเริ่มที่หน้าผากก่อนไหมเริ่มที่ตาก่อนไหมเริ่มที่จมูกก่อนไหมส่วนใหญ่ผมจะดูจากหน้างานมากกว่า แต่ทริคที่ผมใช้บ่อยก็คือส่วนใหญ่ผมจะเริ่มจากส่วนที่ลึกที่สุดก่อนสมมติเราให้มองหน้าตรงก่อน หน้าตรงเสร็จเราก็จะเริ่มจากส่วนที่ลึกที่สุดอย่างเช่น ตา หรือไม่ก็ถ้าเขากำลังยิ้มอยู่ก็คือปากก็คือฟัน ส่วนของปากและฟันผมก็จะมองตรงนั้นนะลึกที่สุด แล้วก็ค่อยๆปั้น ไล่มาจนถึงส่วนที่ยื่นที่สุดก็คืออย่างเช่นจมูกอะไรเงี้ยหรือหูอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะปั้นท้ายๆเลย แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกก็ไม่แน่นอนเนาะบางทีผมก็เริ่มจากหน้าผากก่อนจากหน้าผากก่อนแล้วผมค่อยไล่ลงมาด้านล่างอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยไม่มีกฎตายตัวแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนอยู่ที่ประสบการณ์การปั้นด้วยแหละว่า ลองปั้นจากลึก ที่สุดมายื่นที่สุดแล้วลองปั้นจากบนลงล่างแล้วเราถนัดอันไหนมากกว่ากัน โอเคต่อไปเราก็จะมาดู ตัวอย่างผมจะเอาตัวครีเซอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันเนาะเขาเป็นเอลฟ์ มาให้ดูตัวอย่างการ step การปั้นของผม จากรูปก็จะเห็นเลยผมปั้นโครงสร้างเบื้องต้นก่อนเสร็จแล้วผมก็จะตี grid แนวตั้งกับแนวนอน พอตีตารางเซนเสร็จปุ๊บผมก็จะรู้แล้วว่าต้นแบบจมูกเขายาวกี่เซนผมก็มาสเก็ตบนโครงสร้างเบื้องต้น ผมก็มาสเก็ตบนดินตากี่เซนผมก็มาสเก็ตพอสเก็ตเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะเริ่มปั้นละตัวนี้ผมเริ่มปั้นจากบนลงล่าง อันนี้ผมจะเริ่มปั้นจากหน้าผากก่อน ก็พยายามเก็บ detail ถ้ามีรอยยงรอยย่นอะไรก็พยายามเก็บ detail ปั้นหน้าผากเสร็จผมก็จะมาปั้น โครงจมูก ปั้นโครงจมูกเสร็จปุ๊บผมก็จะไปทำส่วนของตา พอทำส่วนของตาเสร็จปุ๊บผมก็จะมาทำส่วนของริมฝีปากบน พอริมฝีปากบนผมก็ทำริมฝีปากล่าง ริมฝีปากล่างเสร็จปุ๊บผมก็มาทำคาง พอคางเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเก็บบริเวณแก้ม พอเก็บแก้มเสร็จผมก็จะทำบริเวณคางสองข้าง พอเก็บคางเสร็จปุ๊บผมก็จะมาทำหู โอเคครับ ก็ตามนี้เลยอันนี้สำหรับ teaser ของแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ ผมก็จะมา เดี๋ยวผมก็จะลองยกตัวอย่างอีกตัวนึงแล้วกันก็คือไวบี้ ในคอร์ไลน์นะ อย่างตามวิดีโอเลย ผมก็จะเริ่มจากตาก่อนเสร็จปุ๊บผมก็จะมาทำส่วนของหน้าผาก พอหน้าผากเสร็จผมก็จะมาทำส่วนของจมูก สันจมูก ปลายจมูกอะไรพวกนี้ฮะ พอ จมูกเสร็จผมก็จะมาทำโหนกแก้ม พอทำโหนกแก้มเสร็จปุ๊บผมก็จะมาทำริมฝีปากบน แล้วก็ทำริมฝีปากล่าง เสร็จแล้วก็จะมาเติมแก้มบริเวณคาง แล้วก็มาทำ ปีกจมูกสองข้าง แล้วก็เก็บเปลือกตา แล้วก็เติมหู ประมาณนี้ก็ดูพยายามดูทุก step อย่างเช่นเริ่มจากหน้าผากก็ต้องดูว่าหน้าผาก สเกลได้หรือยัง สัดส่วนได้หรือยัง เอาให้หน้าผากชัวร์ๆก่อน แล้วก็ค่อยมาทำจมูก จมูกก็พยายามเทียบ อย่างที่บอกคือเทียบหน้าตรง เทียบด้านข้าง เอาให้มันชัวร์ก่อน เพราะว่าถ้าผิดตั้งแต่หน้าผากแล้วอะที่เหลือมันก็จะเพี้ยนหมดเลย ฉะนั้นเอาหน้าผากให้ตรงก่อน แล้วก็ทำจมูก จมูกตรงเสร็จปุ๊บทำริมฝีปากบน ตรงเสร็จปุ๊บทำริมฝีปากล่าง เติมคาง เติมแก้ม เติมบริเวณกราม มันก็จะไล่ทำไป ทีนี้ มีทริคอีกนิดนึงคือทุกขั้นตอนอะ จากหน้าผากมาจมูก จากจมูกมาริมฝีปากบนอะไรเงี้ย ควรรอให้ดินที่ปั้นก่อนหน้านี้เซตตัวก่อน อย่างเช่น ปั้นหน้าผากเสร็จปุ๊บรอเซตตัวนิดนึงก่อนแล้วค่อยปั้นจมูก ไม่งั้นถ้าเขายังไม่เซตตัวแล้วเวลาเราปั้นจมูกแล้วมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยหน้าผากเขาก็จะเบี้ยวไปอีก ทีนี้ก็จะเก็บยากเลย ฉะนั้นรอให้เขาเซตตัวนิดนึงก่อน แล้วค่อยทำส่วนต่อๆไป ก็ขอย้ำอีกทีท้ายคลิปนะครับว่าผมเองก็ยังต้องฝึกฝน ถ้าใครมีเทคนิคหรือมีอะไรแนะนำ เนี่ยก็สามารถแบบคอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าแชร์ได้เลยนะครับ ผมก็จะเข้าไปอ่าน แล้วก็เผื่อใครมีเทคนิคที่ดีกว่าเนี้ยผมก็ได้ฝึกเพิ่มเติม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ